ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับคอร์สไฟฟ้าเรานะครับ EP ที่ 22 นะครับ ผมได้ สอนไอ้ตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวนะ เรื่องของ Dial Lug นะครับ แล้วก็มันจะ ผมจะ ทำเป็นซีรีส์ต่อนะครับ แต่ว่าก็คือ มันจะเหมือนว่าเป็น Evo 01 นะครับ ในตอนที่ 1 การ Import นะครับ ถ้าเป็นตอนต่อไปผมก็จะเอามาเรียงให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อจากคลิปที่ 20 นะครับ เราทำ busduct เสร็จแล้วนะ เราจะเอาไปประกอบลงในห้องนะครับ ผมได้ดาวน์โหลดตัวนี้มาเก็บไว้แล้วนะครับ ผมก็จะ เปิด นะครับ ตัวที่ผมดาวน์โหลดของ ไฟล์นะครับ ตัวนี้ แป๊บนึง มันผมใช้คนละเครื่องนะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่า ผมจำไม่ได้เวอร์ชันอะไร EE -22 นี่ คนละเครื่อง ครับ ก็ผมเปิดไฟล์ที่มันเป็น busduct ขึ้นมาเนาะ ก็เลยว่า ไอ้นี่คือเราทดสอบเอามาวางใน โปรเจกต์นะครับ มันหายไปไหนวะเนี่ย Lighting ตรงนี้นะครับ เราลองดึง ดูสิ ลองเปลี่ยน เป็น 10 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมันมีตรง ข้างในเนี่ย พวกพารามิเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ปิดเปิด เดี๋ยวเราไปใส่สูตรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับ ผมจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ Dilute นะครับ Parameter Manager นะครับ นี้ ทีนี้มันจะมีตัว Create ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเป็น สมมุติว่าเราเป็น 1,600 ใช่ไหม เราตรงนี้ 2,400 เนี่ย 2,500 นี่ทำไมตั้ง 2,400 แก้ใหม่ 2,500 แอม ก็ ตัวนี้ 1,600 ตัวนี้ก็เท่ากับ not นะครับใส่เป็น not นะครับ ก็ตัวนี้เนาะ แล้วก็ใส่ว่า not วงเล็บเปิด not นะครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ เห็นไหมมันจะ เราไม่ต้องไปติ๊กไง โอเค ถ้าอันนี้ 1,600 เราจะเห็นอันนี้ใช่ไหมถ้าความเป็นจริงถ้าเราเอาไปไว้ในนั่นมันจะมองไม่เห็น นะครับ เนี่ยมันจะเห็นแบบนี้โอเค ตรงนี้เราใส่เป็น duct พวก fitting นะครับ นะทีนี้เราได้ตัว union ตัวนี้แล้ว นะเดี๋ยว save ไปก่อน เดี๋ยวผม save as ไว้ที่ desktop มันก็ทำยากนะ save as ไว้ ทีนี้เราอยากทำให้มันเป็นข้องอนะครับ ทำให้มันเป็น elbow ด้วย เดี๋ยวก็เปิดข้องอลง ถ้ารูป section เนี่ย มันจะมีข้องอแบบนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ ต่อกับตรงเข้าหัวตู้เนาะ เราลองไปเขียน ข้องอดู ข้องอ ระยะมัน เดี๋ยวผมลองเอา ตัวนี้วัดดูนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ของจริงมัน เท่านี้เปล่า นะครับ450เนาะ450แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าไอตัวไอ connector ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นปลอกครอบเนาะ ก็ เดี๋ยวเราลองเขียนดูก็ได้อันนี้23แล้วก็ไอตัวนี้มีเหล็กตัวล็อกน่าจะทำเป็น support นะครับทำติดกับ support ไปเลยเดี๋ยวลองแกะไปทีละตัว นะครับ เพราะว่าผมว่าจะกะปั้นให้มันละเอียดละเอียดนิดหน่อย อันนี้ใส่ dimension ไม่ได้ยากนะครับใส่ตัวหนังสือไม่ได้ยากเลยมันยากที่เราทำโมเดลตัวนี้ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น pull box นะครับ เขียน pull box เขียนยังไงนะครับ pull box เดี๋ยวเราทำ pull box ด้วยก็ได้ อันนี้เป็น YV นะครับ500นะครับ Wire way ก็เอา Cable Tray เขียน แล้วก็ทำ junction box ทำ pull box สักอันหนึ่งนะครับ แล้วลองไปดูว่าเราทำข้องอเนี่ยจะมีข้องอแบบไหนบ้างนะครับ ผมก็โหลดตัวที่มัน เป็นไฟล์นี้มาก่อน ทีแรกผมว่าจะเขียนในห้องไฟฟ้าเนาะพอดีมันผมใช้คนละเครื่องแล้ว เวอร์ชัน2020 มันไม่มีนะครับ ก็เลยเปิดไม่ได้ ห้อง นี่ไม่ได้ Substation นะครับ ก็ เยอะมาก แล้วก็ผมก็จะ ดึงมาวางใน AutoCAD อันไหนเนาะ เวอร์ชันไหน Division 2 Division 3มันดึงมาวางเลยไม่ได้เดี๋ยวผมปิดนี้ไปก่อน อันนี้ไม่มีไอ้พวก ที่มันเป็น section นี่หว่านี้เราต้องดูแปลนมันนะครับ ผมหาแปลนมันก่อนเนาะ อ๋ออันนี้น่าจะอันนี้แหละ น่าจะอันนี้นะเป็นแปลนนะครับ โอเค เนี่ยครับ Wire way มันจะเดินอย่างนี้ เดินอย่างนี้เลย ทำไงดีวะ Busduct ก็มี อันนี้ busduct เราทำไงดี เดี๋ยวเราเขียน นะ ผมลิงก์เข้าไป ดีกว่า ไม่เป็นไร ผมจะเปิดหน้า เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปลากเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ทำข้อ เนาะ เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นเป็นไวเวให้ขึ้นเป็นอันเนี้ยในแปลนก่อนผมไม่เปิดตัวนั้นไม่ได้ใช่ไหมผมก็เปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับไม่สนใจแล้ว ก็เปิดไฟฟ้าขึ้นมาเลยปึ้งนะครับหน้านี้ทีนี้ เราไปเอาไอ้ไฟล์มันแล้วก็ไปลิงก์ CAD เข้ามาเลยนะครับ ลิงก์ CAD เข้ามาเลยนะครับ ก็ substation นี่นะครับให้เราลิงก์เข้ามาเลย current view only ก็ติ๊กปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ติ๊กตรง นี้น่าจะเป็นหน่วยมิลนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้ามา มัน นี่ไง ลองดูสินะครับ เป็นยังไงกันบ้าง มันไม่มีอะไรมาเลยนะครับ มันไม่มีเลยมันผมจะลิงก์มาอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปที่ manage นะครับ เราก็ไปที่ manage link นะครับ มันมี CAD ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ reload form ก็ได้ มันขึ้นหน้านี้มาแล้วก็กด x left นะครับ มันลิงก์ตัวไหนมาเนี่ย ครับกดเดี๋ยวผมกดตรงนี้ก่อน XR X left X left combine อันนี้ combine โอเค combine บอก ผมรู้แล้ว ผมก็ reload form แล้วก็ไปเอาตัวไอ้ combine ตัวนี้ combine ceiling ปั๊บนะครับมันอยู่ตรงนี้ ดึงเข้ามาแล้ว แล้วผมก็จะไป insert ตัว link cat เข้ามาอีกอันหนึ่งก็คือ architecture นี่ไงมาแล้ว link อะไรอีก grid line นะครับ link wall ผมจะปฏิบัติการแยกนะครับก็คือไอตัวที่เราเขียนเวอร์ชัน2020เนี่ยเราวางตู้ไปหมดละทีนี้เราจะเขียน Cable Tray เนาะเราจะเขียนพวกท่อนะ พวกราง แล้วรอแป๊บนึงกำลังโหลดอยู่ เราต้องทำให้มันเป็นสีดำนะหน้าจอเพราะเรา น่าจะเขียนลำบากนะครับ โอเคครับต่อเมื่อมันรอนานกัน มันมาแล้วนะครับผมก็จะ ไปที่ สร้าง grid line ไว้ก่อนแล้วกัน สร้าง grid line ไว้ก่อนเลย เหมือนมันจะอืดๆเนาะ ปั๊บ กด multiply กดนี้นะครับ มันอืดอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องกด VV ไปเอาตัว Combine Wall ออกกับ กิจเอาไว้ก่อน เห็นไหมมันก็ เมื่อเราไม่เปิดมันก็เร็วขึ้นนะครับ ผมก็กรอบมาก่อน แล้วก็พินไว้ แล้วก็ ผมก็ไปที่ import ตัวนี้ผมก็ไปปิดมัน เอา combine ตัวนี้นะครับ apply เข้ามา ทีนี้เราก็จะ เขียนได้ละ ผมก็กด option ตรงนี้นะครับเช็คกราฟิกตรงนี้ ปรับเป็นสีดำ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมเซฟเป็นโปรเจกต์หนึ่งก่อนแล้วกัน ทีนี้ ผมก็จะ ไล่ดูรางก่อนอันนี้ราง500นะครับ ราง500ราง YV สำหรับ YV เนี่ย มันมีระบบไหม ไม่ได้แยกไม่ได้เอา YV มาแยกระบบนะครับ ถ้าเราเอาท่อลมมาเขียนมันจะแยกระบบได้นะ ครับแล้วก็มามุงตรง fitting ตรงนี้หน่อย คือถ้าท่อมันผ่านวิ่งผ่านกันเนี่ย ถ้ามันเป็น YV เนี่ยมันจะ ไม่เป็นระบบเลย นะครับมันจัดการเรื่องระบบยาก เดี๋ยวเราทำ2เวอร์ชันแล้วกันหรือก็ได้นะครับ เอาที่มันมีนะ เขียนไปก่อนแล้วกัน YV ครับ YV มันจะมีหลายอันใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบไหน ladder หรือไม่ ladder นะครับ นั่นละเราเอาอันไหนก็ได้ มี เอา channel หรืออะไรเนี่ย y made channel Cable Tray ลองลากสิ มันมองไม่เห็นใช่ไหมครับเราก็ไปกดตรงนี้ Cable Tray ตรงนี้เปิดขึ้นมา เนี่ยของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันมีแบบ เล็กกว่านี้มีไหมเดี๋ยวลองปรับตรงนี้ดูสิ อ๋อปรับเรเดียนได้นะครับ ปรับเรเดียนได้ ลองปรับไปที่20สิ0สิ1สิ เอาปรับได้ปรับให้มันเล็กๆได้นะครับ มาเดี๋ยวมาลองเขียนกันดูนะครับ ทีนี้มันระบบมันเยอะมากเลย นะครับ วิธีที่เราจะจัดการกับมันก่อนนะครับ เราต้องดูก่อนว่าจะเอา จะเปิดจะปิดอะไรนะครับ ตัวที่มันเป็น EE ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้เป็น busduct เนาะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยโมเดลเรา แล้วกด query ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปปิดพวก อันนี้น่าจะเป็น รางไวเววิ่งผ่านอีกทีหนึ่งมั้งเนี่ย นะครับเราลองกดตรงนี้ดูซินะครับ อันนี้ไวเวใช่ไหม hide ก่อน นะครับ แล้วก็ support hide ไปเลย เอา ตัวนี้ด้วย หมดยัง hide ไปก่อน แล้วค่อยไปไล่เปิดเอา อันนี้เป็น เคเบิล อันนี้เป็นอะไร ไวเว ไวเวก็เยอะ ปิดโคมไฟไป มันเยอะมากเลย พวก นี้นะครับ อันนี้จะเป็น busduct 250 แต่น่าจะเป็นแบบ หันเป็นนอนนะครับ เดี๋ยวเราลอง เดินดูก่อน อันนี้มันตั้ง อันนี้มันนอน นี่ยาวมานี่เลย ถึงนี่นะครับ มันก็จะเหลืออยู่แค่ที่เราเห็นนี่แหละ อันนี้จะเปลี่ยนสีหน่อยมันจะเป็นไหนลองคลิกดูสิ busduct low อันนี้ล่ะ busduct H โอเคนะครับ